สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิวอินทผลัม เป็นสายพันธุ์ที่ สั่งซื้อมา แต่เป็นการซื้อแบบ เมล็ดมาเพาะเอง ระยะเวลาตอนนี้ได้3 เดือนละ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือ ที่เป็นเกือบจะปีละ ต้นแรก ชุดนี้ก็จะเป็นเพิ่งเพาะมา กำลังสวยงาม ซึ่งก็ ขบวนการเนี่ยทำตามสูตรหมดนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้เพศเมีย ไม่ว่าจะเป็นการตัดราก การแยกจากถุงมาใส่ในขวดพลาสติกไว้ก่อน <laughs> แล้วก็การปลูกแบบ หงายเมล็ดครบ3สูตรละ ก็มี เกิดบ้างตายบ้างส่วนหนึ่ง หลังจากที่เพาะมา จะตายตอนที่แยกถุงนะครับ เรารู้เลยว่า ถ้าหากว่าดูแลไม่ดีเนี่ย อินทผลัมก็จะเสียชีวิตลงในตอนที่เราเปลี่ยนถุง อันนี้ต้องระมัดระวัง ได้ประสบการณ์อย่างหนึ่ง เป็นการทดลองนะครับ ไม่ใช่ว่า รู้ผลเลย ต้องรออีกระยะหนึ่ง 2-3 ปีนั่นแหละ สำหรับคนที่มีทุนน้อยก็จะใช้แบบนี้แหละครับ แต่ถ้าทุนมากก็ไปซื้อแบบเนื้อเยื่อมาเลย ต้นหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาท 3,000 ก็แล้วแต่ขนาด อันนั้นก็จะรู้เพศได้เลย เป็นการซื้อเวลาด้วย แทนที่จะ3ปีก็ปีเดียวอย่างเงี้ย ในแง่การลงทุนก็ถือว่าคุ้มค่า อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ถ้าแบบนี้ก็2ปีดูแลดีๆนะครับ ก็จะได้ผลละ ส่วนการบำรุงก็จะ ผสมผสานกันไป นี่ก็จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นสูตร advance <laughs> ที่ผสมด้วย ปุ๋ยนานาชนิดนะครับ มีในนี้หมดแหละ ทั้งฉีดพ่นทางใบ ทั้ง เอาลดตรงโคนต้นด้วย ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะต้องเร่งละทีนี้เร่งปุ๋ยเร่ง สารอาหารละ ให้เขาเจริญเติบโตตามที่เราต้องการ หลังจากที่ต้นอินทผลัมตั้งตัวได้ เดี๋ยวเรารอบหน้าเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ